ถัดไปเป็นข้อสุดท้ายที่เอามาให้ลองทำกันนะครับ บอกว่ามีกระบอกสูบลูกสูบนะครับข้างในเป็นอากาศนะครับ 0.1 กิโล ความดัน100อุณหภูมิ400เคลวินนะครับ แล้วก็ผ่านกระบวนการ polytropic นะครับจนกระทั่งความดันเพิ่มเป็น300นะครับ ให้หางานที่เกิดขึ้นนะครับแล้วงานตัวนั้นเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับคือ กระทำโดยระบบก็เป็นบวกนะครับทำโดยสิ่งแวดล้อมก็เป็นลบนะครับ เริ่มต้นนึกอะไรไม่ออกก็วาดรูปนะครับ ให้มองเห็นกระบวนการก่อนนะครับ สมมุติเป็นลูกสูบนะครับ แล้วก็ มีความดันเพิ่มขึ้นเหรอ อันนี้สันนิษฐานว่าความดันเพิ่มแปลว่ามันต้องถูกกดใช่ไหมถูกกดนี่ปริมาตรเริ่มต้นน่าจะสูงกว่าปริมาตรตอนจบนะครับ ก็เลยวาดรูปชี้นำตัวเองไปแบบนี้ก่อนนะครับ โอเคเนาะ ซึ่งพอชี้นำตัวเองไปแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะนึกต่อได้เลยว่างานจะต้องเป็นลบแหละเพราะว่า งานจะต้องเป็นลบเพราะว่า ปริมาตรมันลดลงไงใช่ไหมปริมาตรมันลดลงแปลว่าสิ่งแวดล้อมอ่ะ กระทำงานใส่ให้กับระบบเราก็คืออากาศที่เป็นก้อนๆอยู่ในลูกสูบเรานี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมไล่เขียนข้อมูลไปก่อนเนาะ จะได้อธิบายกระบวนการด้วยรูปภาพไปก่อนนะครับ จังหวะที่1ใช่ไหม เรารู้ว่า มวลอากาศมีอยู่ 0.1 กิโลนะครับ แล้วก็ ความดันนะครับเป็น100นะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับเป็น400นะครับ สภาวะที่2เนี่ยเขาบอกมาแค่ว่า ความดันน่ะมันเป็น300ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพวกอุณหภูมิปริมาตรที่2เนี่ยจะต้องหาเอาเองนะครับแต่มวลน่ะมันก็จะเหมือนเดิมแหละเพราะมันเป็นระบบปิดนะครับ อันนี้สิ่งที่เขาถามก็คือwork นะครับเป็นเท่าไหร่นะครับ โดยข้อมูลที่เขาบอกระหว่างกระบวนการมาเนี่ยก็คือเป็น polytropic นะครับ ที่ n เท่ากับ 1.3 นะครับ ไอ้คำว่า polytropic เนี่ยก็คือ p v ยกกำลัง n เท่ากับค่าคงที่ นะครับ ซึ่งถ้าเราไปทวนใน วิดีโอ นะครับ เราก็จะทราบว่า มันจะมีการคำนวณหางานแหละเนาะคือ งาน เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรนะครับ ของ กระบวนการ polytropic เนี่ยมันมีการ derive ให้ดูนะครับ ในวิดีโออันนั้นนะครับ ซึ่ง ไม่ทำให้ดูแล้วนะ แต่ว่าจะยกผลมาเลยนะครับ คือเรารู้ว่างานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเนี่ย เกิดจากการ integrate PV ใช่ไหมครับ โอเคไหม แล้วถ้าเรารู้ว่า P กับ V มันสัมพันธ์กันในรูป PV ยกกำลัง n เท่ากับค่าคงที่เนี่ย เราก็สามารถ derive มันก็คือสามารถ integrate เพื่อหารูปทั่วไปได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวสุดท้ายมันจะได้แบบนี้นะครับ P 2 V 2ลบ P 1 V 1นะครับ ส่วนด้วย1ลบ n นะครับ ทีนี้ มันเป็น ก๊าซอุดมคติด้วยนะครับ สมมุติ อากาศเป็น ก๊าซ อุดมคตินะครับ พอเป็นก๊าซอุดมคติเนี่ย สมการนี้จะต้องเด้งขึ้นมาในหัวเราแบบอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะงานอ่ะมันอาจจะเขียนในรูปนี้ได้อีกนะครับ คือเราเอา MRT ใส่เข้าไปเลยนะครับ ซึ่ง MR เนี่ยมันเป็นตัวร่วมนะครับ ดึงออกมาได้นะครับ ก็จะเหลือ T 2ลบ T 1นะครับ แล้วก็หารด้วย1ลบ n อย่างนี้เราก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็ ที่เหลือก็น่าจะแทนค่าแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม ถูกไหม เดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึง P V อ๋อ ตอนนี้มันติดขัดตรงแถวแถว V นี่แหละนะครับ คือเราจะหา T 2ก่อนก็ได้ หรือจะหา V 2ก็ได้ แต่มันก็ต้องผ่าน V 1มาก่อน ถูกไหมไปที่สภาวะที่ 1 ก่อนนะครับ สภาวะที่ 1 นะครับ ผมก็เขียนอย่างนี้ P 1 V 1นะครับ เท่ากับ M R T 1นะครับ เรารู้ค่าอะไรบ้างแทนลงไปเลยเราขาดอะไรนะเนี่ย เราขาด V 1ใช่ไหมผมก็เตรียมคำนวณหา V 1นะครับ V 1เกิดจาก M R T 1ส่วนด้วยP 1นะครับ แทนค่าครับ มวลเขาบอกว่าเป็น 0.1 กิโลกรัมนะครับ อากาศใช่ไหมอากาศก็เป็น 0.287 นะครับ กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ แล้วอุณหภูมิเริ่มต้นนะครับ ก็เป็น 400 เคลวินนะครับ ตกกระดาษไปแล้วนะครับP1 โจทย์ให้มาเป็น100นะครับ โอเค อ่ะกดเครื่องคิดเลขกันนะครับก็จะได้ว่าปริมาตรตอนที่1เนี่ย มันเท่ากับ 0.1นะครับคูณด้วย 0.287นะครับคูณด้วย400ใช่ไหม หารด้วย100ก็คือคูณ4นั่นแหละใช่ไหมครับ ก็จะได้ 0.1148 นะครับ ปริมาตรเป็นเท่านี้อ่ะพักไว้ก่อนนะครับ สภาวะ2นะครับ เราอาศัยความสัมพันธ์ที่เป็น polytropic ครับเอามาเชื่อมกันได้เนาะ ก็ เรารู้ว่า P V กำลัง n คงที่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเขียนอย่างนี้ได้ไง P 2 V อย่างนี้นะครับเท่ากับ P 1 V 1อย่างนี้ก็ได้นะครับ แทนค่าเลยนะครับ เราได้ V 2ใช่ไหม n เนี่ยเขาบอกมาแล้วนะครับไอ้สัมประสิทธิ์ของกระบวนการ polytropic คือตัวนี้นะครับตรงนี้เราแทนค่าไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปตกใจอะไรกับพวกเลขยกกำลังนะครับผมใส่ไปเลยนะ100 v 1เท่ากับ 0.1148 นะครับทั้งหมดนี้ยกกำลัง 1.3 นะครับ แล้วก็หารด้วย p 2 p 2มันไปจบที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้โจทย์บอกนะครับ300เราหาทีละท่อนก็ได้นะครับเราหาอย่างนี้ก่อนนะครับลองดูซิได้เท่าไหร่นะครับ มันคือ .1148 นะครับ ยกกำลังยกกำลัง 1.3 นะครับ ได้เท่านี้นะแล้วก็คูณ100หาร300ก็คือหาร3นะครับ ก็จะได้ 0.01998956 อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จริงๆมันปัดได้เลยนะเนี่ยมันก็จะเป็น .02 นั่นแหละนะครับ แล้วก็เราถอดราก 1.3 ออกมานะครับ เดี๋ยวนะผมหาวิธีถอดรากอันนี้ก่อน จะทำได้ไหมเนี่ย ก็เป็นอะไรนะยกกำลัง1ส่วน 1.3 ใช่ไหมได้ไหมลองดูนะครับ ยกกำลัง 1 ส่วน 1.3 อัพ อัพนะครับลองดูซิว่าได้คำตอบถูกต้องไหมนะครับ 0.049309 ก็ปัดประมาณเป็น 0.05 นั่นแหละนะครับ โอเคไหมแต่เขาไม่ได้ถามปริมาตรใช่ไหมเขาถามงานใช่ไหมครับ เขาถามงาน ก็ เอาเข้าอันนี้เลยครับ เข้าสมการเราเลยนะครับงาน polytropic คือ P2 V2 นะครับลบ P1 V1 นะครับ ส่วนด้วย1ลบ n นะครับ ผมแทนค่าเลยนะ P2 คือ300ใช่ไหมครับ300กับจุด049309นะครับ แล้วก็ P2 ก็เป็น300ใช่ไหมครับ P1 101นะครับแล้วก็ V1 เป็นจุด1148นะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้หารด้วย1ลบ n นะครับลองดูซิคำตอบมาตรงเฉลยไหมนะครับ300นะครับคูณด้วยจุด049309นะครับ ลบ100คูณ จุด1148นะครับทั้งหมดนี้หารด้วย จุด3ถูกไหม จุด3นะครับก็เป็นติดลบนะครับ ติดลบ 11.04 นะครับหน่วยเป็นกิโลจูลนะ ก็อันนี้คือคำตอบนะครับ ลองดูซิตรงเฉลยไหมครับ โอเคลบ11ใกล้เคียงนะครับ โอเคไหมครับ สำหรับข้อนี้ก็เท่านี้นะครับก็เป็นอันเฉลยครบทุกข้อแล้วนะครับ